จน
ไม่หมดไม่ต้องกลับบ้านวันนี้นะ
หมดแล้วอะดิ
ซื้อเพิ่มหน่อยดิ
ดูตังค์เฮ้ยพี่เป็นเรื่อง10 บาท
ได้ถั่วเพิ่มอีกถุงหนึ่ง
พี่พอมีมั้งไหม
ไม่ได้กระเป๋าตังค์มาเนี่ยว่ะ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เฮ้ยพี่แบงค์ร้อย
ดูก่อนนะขาดครึ่งก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่จะไปไหนอะ
ไปซื้อข้าวลูกก่อน
เมื่อคิดได้ก็จะเท่แบบนี้แหละเข้าพรรษาปีนี้เลิกเหล้าแล้วกลับไปอยู่กับลูก
แน่ใจว่าผมยาวจริงเหรอ ส่วนแตกปลายไม่นับนะ แพนทีนสูตรสำหรับผมยาว มีโปรวิตามิน เข้าช่วยบำรุงผมแตกปลาย ดูแข็งแรงคูณ 3 กับแพนทีน
เวลาที่คุณซื้อรถมือสองแล้วตรวจเช็คไม่ดีคุณก็จะได้ ตัวปัญหาติดรถมาด้วย
จบปัญหาซื้อขายรถมือสอง
ที่คอซัม
รถทุกคันผ่านการตรวจเช็ค 175 จุด ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนัก น้ำท่วม หรือไฟไหม้ ฟรี ประกันคุณภาพรถ 1 ปีเต็ม รับประกันคืนเงินภายใน 5 วัน พร้อมบริการสินเชื่อจากพันธมิตรธนาคารชั้นนำ
ซื้อขายรถมือสองมั่นใจง่ายเหมือนนับ 1 2 3
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืดจุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยล ยาลดกรด และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล
ยังไม่ตึงเลย
ฉีกตัวเองจากความวุ่นวายด้วยมอคโคนาทริโออเมริกาโน่ใหม่ แคลอรี่ต่ำ สดชื่น เต็มรสกาแฟ ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย Attack 3D สูตรน้ำคู่แท้เครื่องซักผ้า พลังช่วยขจัดคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรียให้ผ้าสะอาดจริง
พร้อมเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งกลิ่นบนผ้าขณะใส่
คู่แท้เครื่องซักผ้าต้อง Attack 3D
สูตรน้ำคิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งน้ำขิงสกัดเข้มข้นจากขิงผงอเมริกา อร่อย
ออโรบี
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟันออโรบีฟาสต์ไวท์ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ออโรบีฟาสต์ไวท์ ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ซื้อขายรถมือสองต้องคาซ้ำมั่นใจ ง่าย เหมือนนับ 1 2 3
มาติดตามบรรจงชงข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีกรณี